โครงการผักประสานใจ อย่างที่นั่นเองเป็นสมาชิกพี่เป็นสมาชิกเนี่ยเราจะจ่ายเดือนมกราไปเป็นตลอดปีเนี่ย หมื่นสองพัน บาท นะคะ เพราะฉะนั้นในห้าสองสัปดาห์เนี่ยเราจ่ายไปทีเดียวเลย หมื่นสองพัน บาท แล้วเราจะได้รับผักเนี่ยทุกเช้าวันจันทร์อย่างนี้ค่ะ ตอนเมื่อย้อนไปเมื่อ เก้า ปีที่แล้วที่ระบบที่ที่กลุ่มสมาชิกของเกษตรกรด่านช้างเนี่ยโครงการผักประสานใจร่วมกับผู้บริโภคเนี่ยตอนวันแรกเนี่ยพี่ยังจำเหตุการณ์ได้นะคะ เมื่อ เก้า ปีที่แล้วเนี่ยพอตอนที่เรารู้ว่า เช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยเกษตรกรจะมาส่งผัก ตอนนั้นเราเราเรายังเป็นเป็นแค่เหมือนเป็นครั้งแรกเป็นวันแรกนะคะ คืนนั้นจำได้ว่านอนไม่หลับ แล้วเช้านั้นเราก็ได้ยินข่าวว่าเกษตรกรจะมาส่งที่บ้านเราประมาณตีสี่ตีห้าเชื่อไหมคะตีสี่เนี่ยพี่รีบเปิดประตูไป แล้วก็เห็นตะกร้าผักอยู่ที่หน้าบ้าน ตอนนั้นปลื้มปิติมากว่าเรามีเกษตรกรเนี่ยปลูกผักแบบไร้สารพิษ เป็นเกษตรอินทรีย์ให้เรา เราเราเรารู้สึกเหมือนเราเราได้รับพรนะคะ เพราะฉะนั้นการจ่ายไป หมื่นสองพัน เราได้รับผักทุกสัปดาห์นะคะ แล้วเราก็มีโอกาสไปเยี่ยมฟาร์มไปดูแปลงเกษตรจริงๆ ว่าเกษตรกรทำยังไงได้รู้จัก แล้วเราก็มีการจัดพบปะกันนะคะบางทีเกษตรกรก็มาเยี่ยมพวกเราผู้บริโภคบางทีผู้บริโภคก็ไปเยี่ยมฟาร์มเกษตรกรค่ะ วิธีการช่องทางแบบที่เรียกว่าสมาชิก csa นะคะ ก็เป็นช่องทางที่เรียกว่าสูงสุดของความมี เป็นมิตรไมตรีร่วมกันระหว่างคนกินกับคนปลูก ตอนนี้รูปแบบนี้บางครั้งอาจจะไม่ได้สอดคล้องกับผู้บริโภคคนกินทุกคนที่จะทำแบบนี้ได้ เพราะอย่าลืมนะคะ ระบบนี้เราจะกินตามที่เกษตรกรปลูก ผักมียังไงเรากินอย่างนั้น แต่บางคนก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะเลือกไม่ได้ ผักซ้ำอย่างเงี้ยนะคะ โอ้บางช่วงได้ผักน้อยจังเลย อะไรอย่างเงี้ย คือความรู้สึกร่วมทุกข์ร่วมสุขกันเนี่ย บางผู้บริโภครู้สึกว่าเรียกร้องสูงเกินไป เราก็เลยผ่อนช่องทางอีกช่องทางหนึ่งขึ้นมาที่เรียกว่าตลาดนัดสีเขียว คือเครือข่ายตลาดสีเขียวเนี่ยเกิดขึ้นภายใต้ความคิดที่ว่าถ้าเราสามารถทำยังไงให้ผู้ผลิตกับผู้บริโภคใกล้กันที่สุดแบบ csa แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยเราก็ผ่อนลงมาเราเรียกว่าตลาดนัดสีเขียว เครือข่ายตลาดสีเขียวก็เลยทำเรื่องตลาดนัดสีเขียวขึ้นมา ปัจจุบันเรามีตลาดนัดด้วยกัน เจ็ดแปด แห่งในกรุงเทพนะคะ ขอถือโอกาสบอกผู้ชมนิดนึงนะคะ ว่าเรามีตลาดนัดสีเขียวที่โรงพยาบาลปทุม อำเภอเมืองจังหวัดปทุม เรามีตลาดนัดสีเขียวที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตนะคะ เรามีที่โรงพยาบาลมิชชั่น เรามีที่โรงพยาบาลกรุงธนหนึ่ง นครธน เรามีที่อาคารรีเจนต์เฮาส์ เพราะฉะนั้น หกเจ็ด แห่งนี้ค่ะ เป็นตลาดนัดสีเขียวที่อยู่ในเขตเมืองในกรุงเทพหรืออำเภอเมืองปทุม แล้วก็ทำให้ผู้บริโภคนะคะเป็นที่รู้จักใน สาม สี่ ห้า ปีนี้อย่างเช่น Regent House เป็นตลาดนัดสีเขียวแห่งแรกตรงถนนราชดำริเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีคนผู้บริโภคถีบจักรยานนะคะแล้วว่าผู้บริโภคที่นี่มีใจรณรงค์นะคะก็มารับผักที่อยู่ในตลาดนัดสีเขียวของกลุ่มสนามชัยเขตมารับไข่ไก่อินทรีย์ของอุดมชัยฟาร์มมารับนมเดลี่โฮมเพราะฉะนั้นมาประจำมาผูกปินโตอยู่ในตลาดนัดแต่ว่าอาจจะไม่ได้รับประจำแบบจ่ายล่วงหน้าแบบระบบ csa แบบที่หนึ่งนะคะนั่นนี่เราแบบที่สองทีนี้สถานีเกษตรอินทรีย์หรือ Organic Station เนี่ยเป็นความพยายามที่จะทำยังไงให้ตลาดนัดไม่ได้มีทุกวัน เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมีที่ประจำมันคล้ายๆร้าน Green Shop อะค่ะมันคล้ายๆร้าน Green Organic Station หมายความว่า ถ้ามีใครสนใจอยากจะทำมุมใดมุมหนึ่งของอาคารสำนักงานสมมุตินะคะให้มี Organic Station มีมุมเกษตรอินทรีย์เป็นสถานีอินทรีย์ ไม่ว่าจะเอาสินค้าไปขายที่มุมนั้นบนอาคารก็ดีหรือในหมู่บ้านก็ได้นะคะมีร้านแบบนั้นแต่ก็พยายามทำให้เช่นถ้ามีถ้าเราเป็นร้าน Green Shop เนี่ยก็อาจจะมีแค่แชมพูมีข้าวสารเข้าไม่ถึงอาหารสด เราก็ทำให้ Organic Station เนี่ยเป็นที่จุด รับส่งผักด้วยเช่นถ้าอยากเป็นสมาชิกหรือมารับประจำก็มารับได้ที่ Organic Station อยากจะรับไข่รับนมอาหารสดอาหารเนื้อที่เป็นปลอดสารทั้งหลายก็มารับได้ที่ Station คนสมาชิกอันแรกต้องเป็นผู้บริโภคตื่นรู้กอบกู้สิ่งแวดล้อมค่ะเราเรียกร้องผู้บริโภคที่ว่าถ้ารักกันจริงเนี่ยไม่แค่ใช่แค่รักสุขภาพตัวเอง ต้องอยากเห็นเกษตรกรที่เราโยงใยเป็นหุ้นส่วนเนี่ยเขาได้รับ ไงดีคะมีวิถีชีวิตที่ดีด้วยเพราะว่าเขาปลูกผักแบบเคมีนะคะเกษตรกรกลุ่มด่านช้างที่พี่ไปเห็นไปเยี่ยมมาเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยเขาใช้ยาฆ่าแมลงเกษตรกรบางคนเป็นโรคหัวใจไม่วันรุ่งขึ้นไม่มีแรงไปทำงานซะด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเราต้องรักเพื่อนเกษตรกรของเราด้วยแล้วเราก็เห็นว่าระบบนี้จะดีต่อโลกเราดีต่อชุมชนดีต่อสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นคุณสมบัตินี้อาจจะเรียกร้องสูงเพราะจะเห็นว่าในระบบนี้เวลาคนมาเป็นสมาชิกจึงมีไม่มากเราทำมาสิบปีเนี่ยมีสมาชิกเพียงแค่ร้อยครอบครัวเอง เพราะฉะนั้นจะต้องการผู้บริโภคเนี่ยที่เข้าใจอย่างยิ่งค่ะแล้วผูกพันกับเกษตรกรอย่างพี่เนี่ยตอนที่พี่เป็นเนี่ยพี่ได้ไปเห็นหน้าตาเกษตรกรรู้จักคุณมานพรู้จักเกษตรกรหลายๆคนนะคะเราเห็น สภาพชีวิตเกษตรกรว่าลำบากอะค่ะ เราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเขาก็ผลิตอาหารดีให้นะคะเกษตรกรเราก็อยากให้เกษตรกรอยู่ได้ ไม่มีโรคนั้นพอใจนะคะเพราะว่าในช่วงสิบปีนี้เห็นการเติบโต สมาชิกกลุ่มเล็กๆเป็นกลุ่มใหญ่ขึ้นตลาดนัดที่เคยมีตลาดนัดสีเขียวในกรุงเทพแค่มี สองสาม แห่งตอนนี้ก็เป็น หกเจ็ด แห่งแต่เดิมมีร้านกรีนไม่มากต่างกันอยู่อิสระไม่มารวมกันเดี๋ยวนี้มาอยู่แล้วมารวมกันเป็นระบบทำให้เกิดเครือข่ายร้านกรีนมีการรับผลผลิตจากเกษตรกรร่วมกันมากระจายเป็นแล้วคือคือคนที่ทำร้านกรีนต้องมาเป็นเพื่อนกันค่ะแล้วเราถ้าเราอยากสั่งซื้อของอะไรเราสั่งร่วมกันจะได้มา ส่งทีเดียวกันการทำธุรกิจสีเขียวและเป็นผู้ประกอบการสีเขียวเนี่ยก็คือผู้ประกอบการสังคมอย่างหนึ่ง มันเติบโตขึ้นค่ะแต่มันอาจจะไม่พรวดพลาดพรวดพลาดเหมือนกับ ระบบกลไกตลาดนะคะ แต่อย่างน้อยๆถ้าเราบอกว่าอะไรคือการแก้ไขปัญหาของโลก ด้วยกลไกการตลาด เราเชื่อว่ากลไกการตลาดสีเขียวเนี่ยจะเป็นคำตอบให้กับโลกในอนาคตซึ่งมีวิกฤตสิ่งแวดล้อมมากมายขนาดนี้ค่ะ
ทีนี้ผู้บริโภคจริงๆเราต้องเข้าใจยังไงถึงถึงอยาก ถึงมีคุณสมบัติที่จะ ทานผักประสานใจหรือว่าเป็นสมาชิกผักประสานใจต้องเข้าใจอะไรบ้าง
ผู้บริโภคเนี่ยต้องเข้าใจวิถี คำว่าอินทรีย์ เพราะว่า คือหลายคนเนี่ยมองเกษตรอินทรีย์แค่ซื้อผักปลอดสาร ซื้อผักไร้สาร
อืม
แต่ไม่ได้เข้าใจว่าอินทรีย์เนี่ยมันหมายถึงระบบทั้งระบบระบบนิเวศอะ
อืม
คำว่านิเวศเราไม่ได้หมายถึงว่านิเวศในป่าเท่านั้นแต่หมายถึงนิเวศในชุมชน
ครับ อืม
นิเวศในเมือง
ครับ
นิเวศในวิถีมันคำว่าอินทรีย์มันคือวิถี
อืม อืมวิธีก็คือการใช้ชีวิต
เนาะ ถูกต้องการใช้ชีวิตคุณจะอยู่เมืองหรืออยู่ชนบทเนี่ย
อืม
ถ้าคุณเข้าใจตัวระบบของมันเนี่ยคุณก็สามารถจะอยู่อย่างมันอย่างอย่างปกติสุขอะ
อืมไม่ได้ไปดัดแปลงไม่ได้ไปพยายามอะไร
เออ ถูกต้องใช่ใช่แต่เราต้องเข้าใจมันไงเข้าใจวิถีอย่างน้อยเข้าใจวิถีแห่งธรรมชาติ
อืม อืม
ของมัน
อืม
ใช่ไหมอย่างเมืองเนี่ยในเมื่อเราผลิตเองไม่ได้
ครับ
คุณต้องพึ่งพาผู้ผลิตที่อยู่ชนบท
ครับ
คุณก็ต้องสนับสนุนเขาถูกไหมคะ
อืม
สนับสนุนแบบไหนไม่ใช่แค่จ่ายเงินแล้วได้ผักกลับไปแต่หมายถึงสนับสนุนให้เขาอยู่ได้ในชุมชนผลิตได้มีความสุข กับครอบครัว แล้วไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมไม่ทำลายธรรมชาติเขาก็สามารถที่จะเอาผลผลิตนั้นเนี่ยมามอบให้คุณได้
อืม
ตามสภาพของธรรมชาติที่มันมอบให้ได้เหมือนกัน
อืม
เพราะว่าพอมันเกิดความสัมพันธ์กันแล้วเนี่ยเกษตรกรไม่ผลิตแค่เงินละอย่างที่ที่ปัญญาได้พูดไปแล้วว่า
ครับ
เขาไม่ได้บอกว่าเขาทำเพื่อเงินแหละ
อืม
จากจุดเริ่มต้นเนี่ยเขามองว่าเขามองเรื่องเงินมันตอนนี้เขามองแล้วว่าเขาทำเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินแต่มันหมายถึงการทำอะไรให้กับคนที่เขารักอ่ะ
อืม
คนที่เขารู้จักคนที่เขาคุ้นเคย เหมือนกับตัวทำให้กับตัวเองกินอ่ะ
อืม
เขากินยังไงเขาก็ทำให้สมาชิกกินอย่างนั้น
เก้าปีเนี่ย รู้สึกยังไงบ้างครับเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อย เฉยๆมีความสุขสบายๆ
เฉยๆสุขที่ได้ได้จากอะไร
เราเห็นคนกินกับคนปลูกเขามีมิตรไมตรีจิตต่อกันเราก็มีความสุขแล้วเหมือนกับว่าเราได้เป็นตัวเชื่อมเนาะ
ครับ
ให้ให้คนที่เขาอยู่ในที่ที่เหมือนกับทุกข์อ่ะ ทั้งสองก็ทุกข์อ่ะแต่น้อยเราทำให้ต่างคนต่างเขามีความสุขเราก็ได้ได้อิ่มสุขกับเขาด้วย
อืม
เหนื่อยกายมันก็เหนื่อยเป็นธรรมดานะมันต้องพูดถึงเราทำอะไรมันก็เหนื่อยขนาดกินข้าวอิ่มมันยังเหนื่อยเลยมันต้องย่อยใช่ไหม
อืม อืม
นั่นแต่ถามว่ามันเหนื่อยกายแต่มันสุขใจ
อืม
มันสุขใจแล้วทำให้มีพลังที่จะทำอะไรต่อ
อื
เราไม่ได้ต้องการให้สังคมมันดีเลิศเลออะไรมากมายแต่อย่างน้อยเราอยู่ตรงนี้ เราทำได้แค่นี้แหละ เราไม่ต้องการเงินสนับสนุนที่จะมาขยายกลุ่มให้มันใหญ่หรือทำอะไรให้มันใหญ่โตไม่ต้องการใครอยากให้เงินเราทำก็เอามาเหอะเอามาให้จะทำให้
อืม
แต่ทำแบบ ไม่ต้องมาคาดหวังอะไรมากมายแต่สิ่งที่เราทำคืออยากให้สิ่งที่เราอยู่ตรงเนี้ยมันดี สิ่งที่เราทำมันดี คือไม่ใช่แค่ตัวเราดีเนาะแต่ถือว่าสิ่งรอบข้างที่เราอยู่เนี่ยมันดีเหมือนที่มีใครเคยพูดเนาะขอยืมคำพูดเขามาหน่อยนะสังคมถ้าจะสร้างได้ก็คือต้องเริ่มจากตัวเอง
อืม
อยากได้สังคมที่ดีต้องเริ่มสร้างด้วยตัวเอง
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่น่าสนใจทีเดียวนะครับและคุณผู้ชมหากสนใจที่จะอุดหนุนเกษตรวิถีใหม่แบบนี้และอยากเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกโครงการผักประสานใจก็เชิญติดต่อไปได้นะครับ
และเช่นเคยนะคะ คุณผู้ชมสามารถร่วมพูดคุยกับรายการไทยคิดไทยทำได้ดังนี้ค่ะ สามารถส่งอีเมลมาได้ที่ dothaiidea at gmail dot com หรือว่าจะส่งจดหมายและไปรษณียบัตรมาได้นะคะ ที่บริษัท mediastudio จำกัด วงเล็บว่าส่งมนตรีสตูดิโอ สิบ เลขที่ สี่เก้าแปดสี่ ถึง สี่เก้าแปดหก ซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยหนึ่ง คลองจันทน์บางกะปิกรุงเทพ รหัสไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์ อย่าลืมนะคะ วงเล็บมุมซองว่ารายการไทยคิดไทยทำค่ะและอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถเข้าไปชม ไอ ดี ดี ย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช medianews เซเว่น ค่ะ
หมดเวลาของไทยคิดไทยทำแล้วนะครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ